เอาละฮะแล้ววันนี้เพื่อนๆอยู่กับรวม 10 ความลับของ Skibidi Toilet EP 79 part 2 คือตอนแรกผมจะทำ 20 ความลับครับ แต่เนื้อหาต่างๆมันมีน้อยมาก กับเรื่องที่น่าจะพูดได้หรือเรื่องที่เป็นความลับ แต่อย่างน้อยมันก็มีพอสมควรเลยครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับผม มาเริ่มกันเรื่องที่ 1 ครับ ผมขอพูดถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะรู้กันครบแล้ว ก็คือในช่วงเวลา1นาที43 วิจะมีช่วงเวลาประมาณ 5 เฟรมสั้นๆ ในขณะที่พังเจอร์วูแมนยิงตัวเองที่หัว และดันมีแสงสีเขียว และรูปร่างปรากฏอยู่ข้างหลังเธอ ซึ่งหนึ่งในเฟรมจะเห็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีหัวเป็นรูปสี่เหลี่ยม ยืนอยู่ข้างๆเธอ คือในวิกิก็เขียนไว้แบบนั้นนะฮะ ผมก็เลยเข้าไปดูให้เห็นกับตาครับว่าจริงไหม ซึ่งมันก็มีจริงๆครับคำถามคือ ตรงจุดนี้คือจุดที่น่าสนใจใครคือหัวสี่เหลี่ยม และคุณกายเองก็เพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับเผ่าคอมพิวเตอร์แมนที่กำลังจะมาจริงๆ ซึ่งคุณกายได้พูดถึงจุดที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ มันก็เลยทำให้เราสงสัยครับว่า หรือไอ้คนที่มาช่วยมันคือเผ่าของตัวคอมพิวเตอร์หรือเปล่า เพราะถ้าพูดถึงจอสี่เหลี่ยม มันก็จะมีแค่ฝั่งของคอมพิวเตอร์แมนไม่ก็ TV Man ใช่ไหมเลยครับ และคือก่อนที่จะมีตัวเงานี้โผล่มา ก็เป็นแสงสีเขียว ที่น่าจะเป็นตัวของพวก Secret Agent และในตอนนี้ฝั่ง Secret Agent ที่เป็นเจ๊หญิงที่เราไม่รู้ข้อมูลเอง ก็เหมือนจะใช้เทคนิคที่ค่อนข้างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ทั้งการโหลดต่างๆ มันก็เลยมีทฤษฎีที่น่าสนใจครับว่า ตัวละครนี้อาจจะเป็นฝั่งคอมพิวเตอร์แมนหรือเปล่านะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่ามันมี Q&A ที่คุณสเต็กเคยถามคุณบูมไปว่าจะมีเผ่าใหม่ไหม ซึ่งคุณบูมก็บอกว่าจะมี และมันก็คงหนีไปไม่พ้นกับเผ่าของคอมพิวเตอร์แมนหรือเปล่าครับ เรื่องที่ 2 อีกจุดหนึ่งที่ทุกคนน่าจะสังเกตเห็นแล้ว แต่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ จุดตรงนี้ครับ ในช่วง 5 นาทีกว่าๆ จะมี cameraman ตัวหนึ่งที่หมุนหัว 360 องศาได้แบบพวก TV Man ซึ่งมันก็แปลกมากๆครับ เพราะที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถหมุนหัวแบบนี้ได้เลยสักคน ตัวของเขาจะหมุนหัวไปข้างหลัง ก็จะหมุนหัวกลับมาที่เดิมครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมสงสัยในตัวของ cameraman ตัวนี้มากๆ ผมก็เลยดูเขาตั้งแต่แรกจนจบ และพบว่าตัวของเขาอยู่รอดไปจนจบเลยครับ ที่น่าสนใจก็คือ ตัวของพี่แกสไลด์หมุนหัวแบบนั่ง เหมือนเอาตูดไถสไลเดอร์มาเลยฮะ อย่างฮา ซึ่งพี่แกเป็นคนแรกที่ได้หมุนหัวกล้องแบบนั้นได้ แถมยังรอดจนจบ แถมฉากที่รอดตอนจบก็ unique สุดๆครับ บางทีพี่แกอาจจะมาเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทบางอย่างก็ได้ครับ เรื่องที่ 3 ในตอนนี้มีข่าวลือออกมาว่า เราได้รับการยืนยันจากคุณบูมแล้วครับว่า เราจะได้เห็นฐานทัพของพวก Speakerman ในตอน Full Episode ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างมากครับเอาจริงๆผมว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นแหละ เพราะเราไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยหรือเปล่านะ ไม่เคยเห็นนะเราเคยเห็นแต่ฐานทัพของพวก cameraman กับ TV Man เพราะงั้นถ้าเราได้เห็นฐานของพวก Speakerman หรือได้เห็นพวก Speakerman ว่าพวกเขาพัฒนา หรือว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างก็คงจะดีฮะ เรื่องที่ 4 อันนี้ผมเคยพูดไปในคลิปแล้วก็คือ ตอนที่ตัวของเบอร์เซอร์เกอร์พูดว่าไมเคิลมันคือเสียงจากวิลเลียมแอฟตันจาก Five Nights at Freddy's นั่นเองครับซึ่งเอาจริงๆ ตั้งแต่ที่เราดูคุณบูมมา คุณบูมมักจะเอาความชื่นชอบของตัวเองมาใส่เสมอ บางที Five Nights at Freddy's ก็อาจจะเป็นเกมแฟรนไชส์ที่คุณบูมชอบก็เป็นไปได้ครับ เรื่องที่ 5 ผมขอย้อนกลับไปหน่อยนะครับ ในตอนที่ 71 part 1 ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้ คุณบูมแกสับขาหลอกคำพูดของ TV Man ครับ หรือคือตัวของพี่ผ้าพันคอ คือพักหลังเราจะมีซับไตเติลพวก TV Man มาใช่ไหมเลยครับ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่เราได้ยินจากตัวของ TV Man โดยตามคำบรรยายซับไตเติลของลาร์ TV Man เขาจะพูดว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่พวกเขายังหาเราไม่เจอ แต่เมื่อคำพูดไปเล่นย้อนกลับ เขาจะพูดจริง ๆว่า รีบหน่อย ไม่งั้นฉันจะทิ้งพวกแกไว้ ใช่ครับ เรียกได้ว่าแตกต่างมาก
Hurry up or I'll leave you all behind.
และแม้แต่คำบรรยายของพี่สกาฟ TV Man เองก็น่าสนใจมากครับ เพราะเขาจะพูดว่าเราต้องการเวลามากกว่านี้ แต่เมื่อนำเสียงไปเล่นย้อนกลับ เขาจะพูดจริง ๆ ว่า พวกเขาไปหาออสเตรเลียเจอได้ยังไง
Did they find Australia?
เรื่องที่ 6 จากเรื่องที่ 5 จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ผมติดใจตรงที่ตัวของ TV Man พูดครับ เขาจะพูดถึงออสเตรเลียใช่ไหมเลยครับ แต่ในวิกิระบุชัดเจนครับว่าฐานอยู่ที่นิวซีแลนด์ ซึ่งผมคิดว่าวิกิน่าจะผิด และฐานน่าจะอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วแหละครับ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือ ตัวของพี่สกาฟ TV Man สงสัยครับว่า พวกเขาเจอออสเตรเลียได้ยังไง ผมกำลังคิดว่าน่าจะเป็นเพราะพวก Astro Toilet จับตัวของ titan TV Man ไปแล้ว ข้อมูลทุกอย่างก็เลยหลุดไปครับ อารมณ์ว่าโดน track ติดตามไปหมดแล้ว เพราะถ้าไม่ใช่ก็น่าจะมีคนทรยศอยู่ในฐานแล้วแหละครับ เพราะการที่ TV Man สงสัยว่าพวก Astro Toilet เจอได้ยังไง แสดงว่าความจริงแล้ว ฐานทัพนี้ถือว่าลับพอสมควรเลยนะครับ และผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราดูซับไตเติลที่เป็นการดูค่าออร่าก็จะโดนฝังไว้ว่าเป็นออสเตรเลียเช่นกันครับ เรื่องที่ 7 หนึ่งในเรื่องที่คุณบูมได้รับการยกย่องมากๆ แม้กระทั่งในตอนนี้ก็คือเพลงที่คุณบูมเลือกใช้ครับ ที่คุณบูมแกจะเลือกใช้เพลงที่เหมาะกับช่วงเวลา และผมก็ไม่รู้ว่าคุณบูมแกไปหาเพลงมาจากไหนเยอะแยะ และคุณบูมเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เพลงเก่าๆที่ดี กลับมาดังอีกครั้งหลายๆเพลงเลยเลยครับ อย่างในรอบล่าสุดก็จะเป็นเพลง Bloody Kisses A Death in the Family ซึ่งจะเป็นเพลงตั้งแต่ปี 1993 ครับ และมันจะเป็นเพลงที่โคตรสิ้นหวัง ในตอนจังหวะท้ายสุดของคลิป ในตอนที่ 79 part 2 นั่นเอง เรื่องที่ 8 ผมเชื่อว่ามีหลายคนน่าจะสงสัยว่าทำไมพวก Titan Speakerman ถึงไม่มาช่วยพวก Cameraman สักที ความจริงแล้วเรื่องนี้คุณบูมไม่ได้เฉลยโดยตรง หรืออาจจะเฉลยแต่ผมเองก็ยังไม่ทราบ แต่ทางแฟนๆหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า มันเป็นเพราะว่าอยู่ห่างไกลกันมากๆครับ เพราะจากข้อมูลที่วิกิรวมมา และยืนยันก็คือ ตอนนี้เริ่มต้นในที่หลบภัย ที่ตั้งอยู่ในยุโรปตะวันออก ส่วนฐานทัพของพวก Cameraman อยู่ที่ออสเตรเลียนั่นเองครับ และถ้าเราดูจากแผนที่แล้วก็คือถือว่าไกลกันมากๆ แล้วคือพวกเราไปติดเทคโนโลยีของพวก TV Man มากเกินไป ที่วาร์ปไปวาร์ปมาได้ แต่ด้วยความที่ตอนนี้พวก TV Man เองก็โดนไล่ต้อนจนถึงขั้นสุดทำให้ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยฮะ พวก Speakerman ก็คือไม่สามารถวาร์ปตามมาได้ง่ายๆ และไม่มีใครไปพาพวก Speakerman มาครับ ยังไงพวก Speakerman ก็ต้องเคลื่อนพลด้วยเท้า แต่สุดท้ายอันนี้ก็ยังเป็นเพียงทฤษฎีที่แฟนๆเดากันนะครับ แต่ผมคิดว่าทฤษฎีนี้ค่อนข้างตรงเลยทีเดียว และที่ผมคิดเอาเองก็คือพวก Astro Toilet กำลังกระจายไปทั่วโลก และพวก Speakerman พวก Semi Titan อาจจะติดแหงกกับพวก Astro Toilet อยู่สักจุดก็ได้ครับพอดูจากจำนวนพวก Astro Toilet แล้ว ก็ถือว่ามีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะจริงๆครับ เรื่องที่ 9 เพื่อนๆจำตัวของมาเฟีย Skibidi Toilet ที่กำลังพยายามจะช่วยตัวของ Watchman of Doom ได้ไหมครับ ผมพยายามส่องหลายครั้งมาก คือผมอยากจะรู้ว่า อะไรทำให้มั่นอกมั่นใจว่าจะสามารถเอาตัวของ Core Penetrator ออกได้ครับ คือเราไม่ได้เห็นหรอกนะฮะว่าเครื่องมือมันคืออะไร แต่ถ้าหากเราสังเกตแบบเร็วๆแล้วจะเห็นว่ามาเฟียเขายิงเลเซอร์แบบปกติ เข้าไปที่ส่วนขวาบนของแกนกลางเลยฮะ แล้วมันจะมีเฟรมเฟรมหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเลยก็คือ ตัวของ Core Penetrator จะหลุดออกมาข้างหนึ่งจากฝีมือของมาเฟีย Skibidi Toilet จริงๆครับและจากการที่ตรงนั้นหลุดสีหน้าชิวๆของเจดัชเชสจะเปลี่ยนไปทันทีครับแสดงว่าความจริงแล้วมันอาจจะไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยหรือเปล่าครับอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีพิเศษอะไรเลย หรือว่าไอ้เลเซอร์เหลืองๆอันนี้มันคือเทคโนโลยีพิเศษกันนะ เรื่องที่ 10 อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เรื่องที่คุณบูมแกใส่พลังของค่าออร่าเอาไว้ให้กับแต่ละตัวละคร จากที่เรามองๆไม่ใช่แค่ผมนะ ผมว่าเพื่อนๆก็เหมือนกัน มันทำให้เรารู้เลยครับว่า Watchman of Doom กับ Jay Duchess น่าจะเป็นตัวละครที่คุณบูมแกชอบที่สุดแล้วล่ะ คือ 2 ตัวนี้ทำอะไรก็ออร่าพุ่งพรวด แค่ยืนเฉยๆก็เพิ่มได้ มันเหมือนกับว่าคุณบูมแกเชียร์ฝั่ง Astro Toilet มากกว่าฝั่งพันธมิตรแล้วล่ะฮะ โคตรฮานี่สินะฮะที่เรียกว่า คนที่ใช่ทำอะไรก็ไม่ผิด ส่วน Camera Woman หรือ Plunger Woman อาจจะกลายเป็นว่าการกระทำแต่ละอย่างคือคุณบูมไม่ชอบอย่างมาก ไม่ว่าการที่คิดว่าตัวเองคือตัวของพระเอก และมาแทนที่ตัวของพี่คิริโตะเอยอะไรเอยหรือการที่หัวตัวเองหลุดก็ตามครับ โอเค เนื่องจากตอนที่ 79 part 2มีเรื่องให้พูดน้อยอย่างมากครับ ผมน่าจะจบลงไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ